สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการ Liveสดนะครับ ทางเกม Playok กับผู้เล่นทางบ้านตอนนี้เดี๋ยวเรา รอผู้เล่นเข้ามานั่งก่อนนะครับสำหรับยมเมืองประชาก็จะนั่งหมากฝ่ายขาวนะครับ ตอนนี้รอผู้เล่นเข้ามาก่อนนะครับ ว่าจะเป็นท่านใดแล้วก็เราก็จะ Liveสดกันนะครับ พูดคุยกับทางบ้านนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราผู้ชมเข้ามากันก่อนว่าจะมีใครเข้ามานะครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับยมเมืองประชานั่งหมากสีขาวเริ่มแล้วนะครับ สำหรับผู้เล่นก็จะเป็น คุณ วันโรจน์นะครับวันโรจน์1493 แต้มนะครับ เปิดหมากขาวเดินก่อนนะครับสำหรับยมเมืองประชา วันนี้เราไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบมีเวลาถึง15นาทีนะครับเป็นการเทสระบบโชว์ไปด้วย นะครับ สำหรับพวกเราที่เข้ามานะครับสามารถทักแชทสดกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยว ขอลองระบบด้วยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในขณะที่ดูผ่านทางมือถือไปด้วยพวกเราเสียงภาพได้ชัดเจนหรือเปล่านะครับกดกันเข้ามานะครับว่าเสียงภาพชัดเจนนะครับพิมพ์เข้ามานิดนึงนะครับผม หมากฝ่ายดำนะครับเดินขึ้นมาเป็นม้าโยงขวานะครับเดี๋ยวนี้ เราก็จะเล่นโยงขวาขึ้นไปรับด้วยนะครับ พวกเราเข้ามาแล้วนะครับสามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะครับตอนนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นม้าโยงขวาด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาเสียงออกนิดหนึ่งนะครับ ไปครับขึ้นไปเป็นม้าโยงขวานะครับ ใครที่ชม Liveสดอยู่นะครับเข้ามาสามารถชมแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับถึงตอนนี้นะครับ ตอนนี้รอคู่แข่งเดินอยู่นะครับ ใครเข้ามาแล้วสามารถพูดคุยได้นะครับตอนนี้ เราเพิ่งทำการไลฟ์ไปได้สักแป๊บเดียวเองนะครับตอนนี้ สำหรับวันนี้รายการดีๆนะครับยังอยู่ที่วัดบางบัวทองสำหรับฟานไทยเชสทีวีจัดนะครับ ซึ่งรอบชิงก็จะเป็นอาจารย์บุญสืบกับอาจารย์สุพัฒน์นะครับแล้วก็รอบชิงที่3ก็ยังมีอาจารย์อ๋อนะครับที่เข้าไปชิงพวกเราสามารถติดตามนอกจากนี้ยังมีถ้วย ขอด้วยนะครับแหมใครตกจากถ้วยกอนะครับเป็นน็อกเอาท์ก็ไปแข่งในถ้วยขอไข่แหมสนุกสนานกันทีเดียวนะครับมีเวลา1มูฟ1นาที ตอนนี้คู่แข่ง หายไปไหนนะครับเดี๋ยวรอนิดนึงอยู่นะครับตอนนี้ อาจจะติดภารกิจอยู่หรือเปล่าตอนนี้เวลา จาก15นาทีนะครับก็ใช้ไปคนละประมาณเกือบ2นาทีเท่านั้นเองนะครับเกมเพิ่งเริ่มนะครับ เสียงภาพชัดเจนนะครับพวกเรา กดไลค์กันเข้ามานิดนึงนะครับ ทักแชทสดกันหน้าจอทางนี้นะครับ ตอนนี้รอทางหมากฝ่ายขาวอยู่นะครับ เดินได้เลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะติด ภารกิจหรือเปล่า ถ้าเกิดทางคู่แข่งติดภารกิจนะครับเดี๋ยวต้องกดเสมอไปให้นะครับ สำหรับพวกเราที่เข้ามาแล้วสำหรับช่องทีวีมาตรฐานสู่ความนิยมก็ยังพยายามที่จะหากิจกรรมดีๆนะครับ มาให้พวกเราได้ชมรับชมกันนะครับ ตอนนี้เวลาค่อนข้างที่จะเดินไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ อาจจะติดภารกิจนะครับในบางครั้ง เวลาเราเล่นนะครับอาจจะคุยงานโทรศัพท์เข้าหรือติดธุระนะครับหรือทางหน้าร้านมีการขายของหรือขับรถอยู่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ รอแป๊บหนึ่งเวลายังมีอยู่นะครับค่อยๆไป พวกเราเสียงชัดเจนดีไหมครับรบกวนกดกันเข้ามาด้วยนะครับตอนนี้ว่าเป็นอย่างไรมั่งนะครับ สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอทางคู่แข่งแป๊บหนึ่งนะครับผม สำหรับเดือนหน้ายังมีรายการดีๆนะครับ 16 17 ตรงกับเสาร์อาทิตย์ ที่เซ็นทรัลพระราม 2 นะครับเป็นงานของกตศิลานะครับ มีทั้งถ้วยกอ โอเพ่นนะครับรุ่นประชาชนทั่วไปแล้วก็ถ้วยขอ จากนั้นวันที่ 17 ก็ยังมีที่ซุ้มสวนป้านีสัตหีบด้วยนะครับ แข่งทั้งถ้วยกอและถ้วยขอโดยคัด 32 คนนะครับ ไปแข่งกระดานจริง แล้วก็รับผู้สมัครเพิ่มหน้างานด้วยนะครับ ท่านละ 200 บาท แหมแข่ง ทั้งใครตกประเภทกอนะครับ ก็ยังมาแข่งลุ้นแชมป์ประเภทขอได้อีกหลากหลายทีเดียวนะครับสำหรับงานนี้ สวัสดีท่านสมาชิกที่เข้ามาทั้ง 3 ท่านพิมพ์แชทเข้ามาทักพูดคุยกับยมเมืองประชานิดนึงว่าเสียงภาพชัดเจนหรือเปล่านะครับ ภาพเป็นอย่างไร ตอนนี้เรารอคู่แข่งอยู่นะครับ เดินไปได้ประมาณ 3-4 มูฟแหมหยุดไปอาจจะติดภารกิจหรือเปล่านะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม คุณวโรจน์นะครับ ลองดูนิดนึงนะครับแหมตอนนี้เงียบหายไปเลยนะครับ ยังอยู่หรือเปล่าครับ รอนิดนึงนะครับ เพื่อนสมาชิกทั้ง 3 ท่านพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรอยากจะให้ไลฟ์สดคู่ไหนอย่างไรนะครับ พิมพ์พูดคุยกันเข้ามาขณะนี้เวลานะครับ 16:48 น.นะครับ ในช่วงวันหยุดวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ คู่แข่ง ค่อนข้างหายไปนานเลยนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับ ชัดเจนดีครับ สวัสดีครับ คุณยานิน อนุสนนะครับ อนุสนธินะครับ ชัดเจนดีนะครับแหม ตอนนี้บังเอิญว่าคู่แข่งนะครับ นั่งดำนะครับแหม คุณวโรจน์ไม่ทราบว่าติดภารกิจไหนครับ เงียบหายไปนานเลยนะครับ ใช้ปล่อยให้เวลาเดินไปแบบนี้ นะครับ รบกวนใครเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ เพราะว่ายมเมืองประชาหายไปนานในเรื่องของการลงคลิปแล้วก็การไลฟ์สดนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันกับท่านอื่นด้วย นะครับ ฝากกดแชร์ให้นิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจกันสำหรับการทำคลิปดีๆ ในเรื่องของการถอดหมากก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง เพียงแต่รอจังหวะและเวลาติดภารกิจหน้าร้านด้วยนะครับพอดีเป็นร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกนี้ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ ต้องเดินเข้าเดินออก รอคู่แข่งจะมาหรือเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวกด ยื่นเสมอไปให้นะครับ จะมาหรือเปล่านะครับ ติดภารกิจอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจห่างหายไปนานเลยนะครับ ยื่นผลเสมอไปแล้วนะครับ สำหรับพวกเรานะครับต้องการ จะให้ทางช่องนะครับนำเสนอผลงานใครหรืออย่างไรลองพูดคุยแชทกันเข้ามา พร้อมที่จะนำมาพิจารณานะครับแล้วก็ปฏิบัติตามที่ร้องขอมาครับผม หายไปนานนะครับตอนนี้ หายไปนานเลยนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกด ยมเมืองประชาก็กดยอมแพ้ไปนะครับก็เดี๋ยวเอาผู้เล่นรายใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราสร้างโต๊ะใหม่ขึ้นมานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ กลับเข้ามาแล้วครับใช้เวลา15นาทีตอนนี้รอคู่แข่งอยู่นะครับ จะได้เริ่มแผ่นใหม่นะครับ สำหรับผู้เล่นทางบ้านใครเข้ามานะครับก็เป็นการ Liveสดเล่นสนุกสนานกันไปผลชนะไม่ซีเรียสนะครับผู้เล่นเข้ามาแล้วนะครับไทเกอร์นะครับ เปิดหมากมายมเมืองประชาเป็นหมากขาวก็จะเดินก่อนนะครับ นี่ น่าจะเป็นม้าโยงขวามาหรือเปล่านะครับต้องดูนิดนึงก่อนนะครับ พวกเราเข้ามาแล้วนะครับรบกวน เพื่อนสมาชิกที่ชมคลิปอยู่นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงได้นะครับ เพื่อสมาชิกท่านอื่นจะได้ชมไลฟ์ไปพร้อมๆกันนะครับ บุกหน้าดูเลยนะครับตอนนี้ขึ้นหมากมานะครับปูมาน่าจะเป็นเม็ดซ้ายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเห็นเขาออกมาทางด้านนี้ เรารีบขึ้นตัวหมากไปก่อนนะครับ นั่นแน่กินตัดเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ กินตัดเบี้ยเข้ามานะครับณตำแหน่งชอช้าง5มาชอชิง4เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาริมตัวนี้กินตัดเข้าไปนะครับเพื่อเป็นโครงสร้างจะได้ไม่เสียเปรียบนอกในเช่นกันนะครับก็เลยนำชอช้าง3ตัดเข้าไปชอชิง4แบบนี้นี่แน่กินเข้าไปนะครับ เขายังปูเบี้ยสูงขึ้นมาอยู่นะครับตอนนี้ แม่เป็นแท่นหมากนะครับตรงนี้ ขึ้นหมากไปก่อนนะครับ ม้าเข้ามาแล้วนะครับม้าณตำแหน่ง ชอช้าง8นะครับมาณตำแหน่ง จอจาน7แม่ เราระเบิดหน้าเบี้ยไปเลยนะครับเดี๋ยวใจเย็นนิดนึง หลบขุนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พยายามให้เรือถึงกันเพราะว่า สังเกตดูนะครับว่าหมากฝ่ายดำค่อนข้างที่จะไม่ได้เดินตัวใหญ่เลยนะครับอาจจะเสียทีเดินก็ได้นะครับเพราะว่าหมากขาวของยมเมืองประชาเรือถึงกันแล้วนะครับแหมเขาเน้นแต่หน้าเบี้ยนะครับ ทรงนี้น่า จะเป็นรองทางยมเมืองประชาแล้วนะครับตัวนี้ เราระเบิดตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาแล้วนะครับ คุณยานินนะครับช่วยแชร์นิดนึงด้วยนะครับเพื่อให้สมาชิกได้ชม Liveสดไปพร้อมๆกันนะครับ แน่เขาปูริมขึ้นมาเลยนะครับจากเบี้ย กอไก่5มากอไก่4นะครับ ถ้าเราทิ่มสวนไปเขาก็จะลงมาเพราะฉะนั้นยังได้อยู่นะครับ เป็นการปูทางให้ขุนแบบนี้ นี่แน่เขาลงมาเราก็ขึ้นเม็ดได้นะครับ เขากินตัดเข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็กินแบบเรียบๆแบบนี้นะครับนี่ กินมาใช้ม้ากินนะครับเบี้ยจะเห็นว่าของเขาจะลอยอยู่1ตัวเขาทิ่มสูงมาก็ไม่มีปัญหานะครับ ม้ากินตัดเข้าไปเกาะเบี้ยบังคับให้เขา ทิ่มสูงลงมา แบบนี้นะครับนี่แน่ นี่ กินตัวนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็กินคาไว้แบบนี้นะครับปลอดภัยดีนะครับขุนค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับอาจจะดูหมากต่ำไปแต่ว่าตำแหน่งขุนเราดีแหมหมากดำของคุณไทเกอร์2011แหมเดินแต่ม้าขึ้นมาทีเดียวแบบนี้นะครับแหมมาเกาะกินเบี้ยณตำแหน่งฉอชิง4เพราะฉะนั้นเม็ดเราสามารถผูกได้อยู่นะครับยังไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เม็ดเราก็ขึ้นไปผูกธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นเราได้ออกตัวใหญ่ก่อน พวกเราสมาชิกที่รับชมอยู่หากมีข้อเสนอแนะเรื่องแต้มก็พิมพ์แชทกันเข้ามานะครับนี้เป็นการเล่น สนุกสนานเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีผลแต่อย่างใดแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬานะครับสนุกสนานกันไป แหมม้าเขายืนหล่อเหลือเกินนะครับ นี่แน่เอาโคนขึ้นไปไล่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาโคนขึ้นไปไล่นะครับตอนนี้ เอาโคนขึ้นไปไล่แล้วนะครับ ทรงนี้นะครับตามรูปแบบถ้าเห็นถึงขนาดนี้ ทางขาวเองได้ เคลื่อนหมากตัวใหญ่ขึ้นมาแหมค่อนข้างที่จะเป็นต่อนะครับตอนนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหล ครับ ส่งไปแล้วนี่ โอเค โอเค แป๊บหนึ่งนะครับภารกิจ เขาขึ้นม้ามาแล้วนะครับต่อนิดนึงนะครับพอดีติดภารกิจนิดนึง เดี๋ยวนะครับ แชร์ให้แล้วครับพี่โยมโอ้โหขอบคุณมากครับ เขาขึ้นม้ามาณตำแหน่งนะครับจาก ขอไข่8นะครับมาคอควาย6แล้วนะครับตอนนี้ ขอไข่8มาคอควาย6แล้วนะครับ กิน2หรือเปล่าแม่เราไล่ม้าไปก่อนนะครับตัวนี้ นี่แน่ไปแล้วนะครับ เขากินมาเราเอาม้ากินนะครับถ้าม้าตัดโคนเราเอาม้ากินม้า นั่นแน่เขาถอยกลับอย่างนี้เราได้ม้าตัวหนึ่งแล้วนะครับ ลักษณะนี้เกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับดูแล้วนี่เอาโคนขึ้นไปณตำแหน่งคอควาย5เนี่ย เขาจะตีลุกมาหรือเปล่า นะครับ ใจเย็นนิดนึงก่อนนะครับถ้าเราไปไล่เขาจะตีลูกแต้มนี้ขุนจะเสียตำแหน่งเนี่ยครับไปแต้มนี้เลย นะครับเอาโคนขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง ขอบคุณทีเดียวนะครับที่ช่วยแชร์ให้นะครับ คุณยานินนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณนะครับ9นาทีเหลืออีก9นาทีนะครับของ TV ยมในขณะที่ไทเกอร์เหลือ12เกือบ13นะครับ ถึงตานี้จะทำอย่างไรนะครับ ลักษณะหมากของฝ่ายดาแหม่ทั้งโคนทั้งขุนนะครับยังไม่ขึ้นถึงกันเลยนะครับแม่เขาจะเอาเรือออกคลองมาตีลูกหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเรา ต่อเรือทิ้งไปก่อนนะครับสักลำหนึ่ง ออกมาไม่ได้นะครับจะยุ่งทีเดียวนะครับตรงนี้ นี่แน่ หลบไปแล้วก็ สามารถขึ้นโคนไปณตำแหน่งคอควาย5นะครับหลังจากนี้ไป เขากินมาแล้วนะครับเราก็กินเรียบๆนะครับไม่มีอะไร นี่ได้เรือได้คลองเรือด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับตอนนี้ต้องการเอาม้า1ตัวก่อนนะครับ แน่เขาให้กินม้านะครับเพราะฉะนั้น กินไปโคนในตำแหน่งนี้เขาไม่ดีด้วยนะครับนี่แน่ ก็กินตำแหน่งโคนตำแหน่งนี้นะครับทำให้โคนของเขาจะไปอยู่ที่ตำแหน่งขอไข่6นะครับแหม ก็จะเหลิงไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเราขึ้น ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเกมนี้ ไม่ขาดแต่อย่างใดนะครับ หมากไม่ขาดแล้วนะครับตอนนี้ แน่เม็ดเขามาแล้วนะครับตอนนี้ เราปั๊มโคนไปก่อนนะครับสักทีหนึ่งนี่แน่ เอาทีเดินนะครับ เขาถอยโคนเราขึ้นอีกนะครับ เขาถอยโคนมาแต้มนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวนะครับเอาตำแหน่งขุนมาให้ดีรวมพวกมาฝั่งนี้นะครับเพราะว่าแท่นสังเกตว่าเบี้ยของเรานะครับฉอชิง4จะเป็นแท่นอยู่ กลับมาคุ้มแหมเดี๋ยวเม็ดเขาทิ่มมานะครับนิดนึงนะครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับที่ชม Liveสดอยู่ครั้งนี้นะครับ เบี้ยเขาจะฟรีอยู่1ตัวนะครับเบี้ยดำณตำแหน่งขอไข่5แหม ตำแหน่งขอไข่5นะครับแต้มนี้ เขาต้องดึงเรือกลับไปนะครับตอนนี้ แน่ น่าจะแพ้หรือเปล่านะครับกินเรือเข้าไป แล้วก็กินเบี้ยดำนะครับ ได้ทีเดินก่อนนะครับ เอ๊ะทำไมเขาให้ลักษณะแบบนี้ อย่างนี้เรียบร้อยนะครับทรงนี้ เพราะว่าจะโดนกินเบี้ยฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับ แต้มนี้ถึงกับ เกาะโคนด้วยนะครับกลับมาแล้วจะกินเบี้ยริมณตำแหน่งกอไก่4อีกครั้งหนึ่ง ขุนติดมาก็ ไม่มีปัญหานะครับ กลับมากินเบี้ยริมดำอีกตัวหนึ่งชนะเรียบๆนะครับค่อนข้าง สบายทีเดียวแม่ลอยเบี้ยมาแล้วนะครับตอนนี้ ลอยเบี้ยมานะครับกินไปเม็ดลงมา สังเกตดูเบี้ยดำนะครับณตำแหน่งจอจาน5ถ้าเราไม่กินก็จะเป็นแท่นอยู่ซึ่งจะ เราสามารถเอาโคนมายืนแท่นได้นะครับเพราะฉะนั้น เราค้ำสูงไปโคนก็ขึ้นไม่ได้นี่ถึงกับ น่าจะแพ้เลยนะครับนี่ น่าจะแพ้แล้วนะครับทรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวทิ่มไล่ขาม้าอีกทีหนึ่งนะครับแล้วโคนขึ้นยืนแท่น ตัวนี้ลงมาก็ไม่ได้นะครับแหมติดหมดนะครับตอนนี้ หมากดำน่าจะติดหมดแล้วนะครับทรงนี้เนี่ยทิ่มไล่ขาม้าธรรมดานะครับ แล้วก็กินริมนะครับ ถ้าเกิดเข้าม้ามาตอนนี้หงายลุกได้เลยแม่เขาจะกิน เบี้ย เขาจะกินเบี้ยตัวนี้นะครับณตำแหน่งฉอฉิง5เราก็ไหลไปผูกไว้เพราะเป็นแท่นหมากแหมสบายนะครับเดินอยู่คนเดียวตอนนี้ ค่อนข้างที่จะ แบเบอร์หรือเปล่านะครับทรงนี้ใจเย็นๆนิดนึง เขาจะลอยเม็ดมาแต้มนี้เพื่อเอา หรือเปล่านะครับ เราก็ กันไว้นะครับไม่ต้องรีบเบี้ยตัวนี้กินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีตัวไหนมาผูกแล้วอันนี้เราเอาโครงสร้างตำแหน่งให้ดีก่อนนะครับ การเล่นหมากรุกถ้าเกิดชนะแล้วใจเย็นๆนิดนึงนะครับไอ้นี่ บังเอิญว่าหมากได้เปรียบนะครับแต่จริงๆว่ายมเมืองประชาก็ไม่ได้ว่าจะเก่งอะไรนะครับเพียงแต่ว่า ตำแหน่งเราได้อยู่ตอนนี้เวลาเราเหลือ6นาทีนะครับคิดว่าน่าจะทันอยู่ สวัสดีเพื่อนสมาชิก ไล่ม้าขาดครับโอ้โหขาดครับทรงนี้นั่นแน่เขาลอยโคนมาแล้วนะครับ อะไรจะเยอะขนาดนั้น ก็ทานเข้าไปปกตินะครับแหมโคนตั้งตัวหนึ่ง นั่นแน่ อะไรเขานะครับ เขาน่าจะยอมหรือเปล่าครับอยู่ดีลอยมาแบบนี้ แล้วก็เอาม้ากินเข้าไป หรือว่า เดินทำไมเดินลักษณะนี้ครับเนี่ย ม้ากินเข้าไปโคนกินขึ้นไปก็เดี้ยงหมดแล้วครับเนี่ยไม่มีตัวไหนรอดสักตัวหนึ่ง นั่นแน่โอ้โหนี่เขายอมแบบแลกตัวอย่างนี้นะครับเราก็ เฉยๆไป นานๆจะเจอแบบนี้สักทีนึงนะครับเราก็ เมื่อเขาให้เราจัดนะครับเราก็ต้องจัดไปเรื่อยๆเบาๆแบบนี้นี่แน่กดยอมไหมครับ <laughs> ชนะ โอ้ยขอบคุณมากนะครับเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาชมไลฟ์กันครั้งนี้อยู่ นี่เป็นเกมเล่นที่สนุกสนุกนะครับสนุกสนานกันไปเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรนะนั่นแน่หนีขุนไปนั่นนะครับเราก็แกล้งไม่รู้ไม่ชี้ได้หรือเปล่า นะครับ นี่แน่ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ กดยอมไหมครับน่าจะกดยอม ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่เข้ามารับชมไลฟ์นะครับเป็นการ test ระบบแล้วก็การไลฟ์ผ่านระบบ OBS ยอมแพ้แล้วนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกมากๆแล้วก็คอยติดตามไลฟ์ในครั้งหน้านะครับสำหรับอาจจะปรับเกมเป็น30นาที แล้วก็ปรับเปลี่ยนยมเมืองประชามานั่งหมากดำดูด้วยนะครับก็จะเป็นอย่างไร ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วพบกับคลิปหน้านะครับลาไปก่อนนะครับ